กาลก่อนกี้หวนหลังครั้งเก่า ยกมาเว้าเอาตอนผู้เกิดรุ่น บุญกุศลสร้างโบราณทานบ่ไล่ละสละของกินทานสืบสานนานมื้อ ผู้คนถือศีลสร้างถางทางเที่ยวท่อง เทียนแต่งปองห้องล่องสำรองไว้เมื่อตาย แม่นสิทุกข์ยากไร้ไทไกลเพิ่นบ่ลำ ผู้ใหญ่ซอยสู้ซอยซ้ำนำค้ำลูกหลาน กาลเก่านั้นคันเห็นเป็นสุขคัก บ่ฮู้จักมักคุณ คุณท่านก็เลี้ยงดู คนพลัดบ้านซ่านซมล้มป่วย ฮอดคราวซวยป่วยไข้ ไผฮู้ก็ซอยกัน คนอีสานนั้นอารีถ้วนที จวบมื้อนี้ดีฮ้ายคักหลาย มีรอยยิ้มอารมณ์ดีน้องพี่ บ่มีฆ่าบ่มีตี มีแต่สู้ซอยสร้างเมืองบ้านสืบสาน สุขสมแล้วเมืองใดบ่มีท่อ อีสานน้อบ้านข่อยเขาย่องกล่าวขาน สาวสวยล้ำงามใจกายาของ ยามละมองอยากได้ไปให้อีแม่แยงเบิ่งเด้ ของเด็กน้อยนายนางสอนง่าย พากันหลั่งหลายหลายเรียนรู้วิทยา เติบใหญ่กล้าการก่อความดี ผองไพร่พานพวกเวรไก่หน้า สงฆ์ซอยสร้างสอนโยมให้ฮู้ปอง ฮีตคองเก่ายึดยั้งโยงเยื่อต่อใย ผองไทท้าวเทิดทูนพุทธศาสตร์ ราษฎรซอยสร้างเมืองบ้านสืบสานท่านเอ๋ย ไททุกท่านเที่ยวท่องเมืองอีสาน ใจสราญรื่นรมย์ รุ่งเรืองเมืองบ้าน สามสายน้ำเนืองนองน้ำทา โขงชีมูลผ่านเลี่ยง ลงเลี้ยวลวดไหล ไหลเลื่องเลื่อยลวดลงล่องลุ่ม โขงขุ่นขาวขวงข่อย ขัวข้ามขาดแคลน แดนดงดาวดูดีโดดเด่น ไทลาวเป็นพี่น้องนานๆเนิ่น นับเนื่องมาพี่น้องเอ๋ย